สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณอยากบอกอะไรคุณภายในวันนี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้ เป็นคลิปโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในตัวคุณ อยากจะบอกอะไรสามใบนะ ภายในวันนี้เป็นคลิปแรนดอม สตรันคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆ ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความไม่เข้าใจกันที่ผ่านมาคุณมีการทะเลาะกันใช่ไหมมีความนิ่งเงียบต่อกันทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา แต่เวลานี้คุณ รู้สึกคิดถึงการเงินใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดจะเป็นจริงถึงแม้ที่ผ่านมาคุณไม่โอเคกับการเงินคุณมีความ ขัดแย้งกันกับงานการหรือความรักของคุณแต่จากนี้ไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ คุณจะมีเงินเข้ามาคุณจะได้จับเงินทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังจะเป็นจริง นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณที่ผ่านมาคุณไม่โอเคกับการงานที่คุณทำ มีความนิ่งมีความเงียบตอนนี้ไปคุณจะมีการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ